ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับวิธีการ ออกแบบโค้งทางราบกันนะครับสำหรับในการออกแบบถนนนะครับ ซึ่งในการออกแบบถนนนะครับสำรวจนะครับเขาก็จะไป ทำการ วัดในสนามมานะครับ ตรงนี้ก็เริ่มที่กม0บวก00นะครับเขาก็ เก็บอะไรบ้างครับเก็บ cross section นะครับเก็บโปรไฟล์มานะครับทีนี้ก็วัดกมมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงนะครับจุดที่เราจะต้องวางโค้งนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับในการวางโค้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ถนนเรานะครับเราขับมาตรงๆเลยนะครับเราไม่มีการวางโค้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหักศอกแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีการหา การวางโค้งนะครับซึ่งจุดที่เราจะวางโค้งนะครับ สำรวจนะครับตรงนี้เราจะได้จุด PI มานะครับจุดที่ตัดหรือที่จะเริ่มเปลี่ยนโค้งนะครับสมมติว่า PI ตรงนี้นะครับอยู่ที่กม2บวก500นะครับ2บวก500มันก็ไล่มาเรื่อยนะครับ0บวก00มาตรงนี้จุดบวก2 500นะครับทีนี้เวลาเราเขียนแบบนะครับเราก็ต้องดีไซน์โค้งนะครับการดีไซน์โค้งนะครับจะต้องคำนึงอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือความเร็ว นะครับ ทีนี้โค้งของเรานะครับเวลาเราเข้าโค้งนะครับเราก็ต้องมีการยกโค้งนะครับยกโค้งหรือตัว E นะครับหรือที่เราเรียกว่า super elevation ถ้าเราไม่ยกโค้งเกิดอะไรขึ้นนะครับเราเอาขวดน้ำมานะครับขวดน้ำแบบนี้มานะครับแล้วเราทำการหมุน นะครับหมุนขวดน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเราหมุนเฉยๆนะครับ น้ำมันก็กระชอกออกไปนะครับแต่ถ้าเรามีการเอียงนะครับน้ำก็จะอยู่ในแก้ว นะครับ ดังนั้นในการยกโค้งนะครับก็คือจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของรถนะครับ ก็คือจะทำให้รถเนี่ยไม่เกิดการแหกโค้งทีนี้กรมทางหลวงครับเขาก็กำหนดไปแล้วนะครับว่า ในการที่จะไม่ทำให้รถแหกโค้งเนี่ยหนึ่งนะครับก็คือขึ้นอยู่กับความเร็ว นะครับอันที่สองก็คือการยกโค้งนะครับ ที่มากที่สุดไม่เกินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัว friction นะครับก็คือ ในการยกโค้งนะครับอันนี้ลดนะครับมันก็จะมี ตัว friction นะครับ แล้วก็ตัว e ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นรถของเรานะครับ รถของเราที่เข้าโค้งนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องรักษานะครับให้ไม่เกิดการเหวี่ยงออกไปข้างนอกนะครับเพื่อให้รถเนี่ยนะครับ สมดุลที่จะเข้ามาข้างในโค้งนะครับก็เลยกำหนดตัว e max ขึ้นมานะครับว่าไม่เกินเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ตัว friction ที่จะใช้นะครับ แล้วก็รัศมีขั้นต่ำนะครับตัว R เนี่ยเราต้องได้ นะครับทีนี้เราต้องคำนวณนะครับเราก็ต้องเลือกก่อนนะครับว่าทางของเราเนี่ยจะเป็นทางอะไรนะครับ ถ้าทางหลักซูเปอร์ไฮเวย์ก็อยู่ประมาณนี้100 120นะครับทางรองก็ลดลงมาทางรองก็ลดลงไปอีกนะครับ สมมตินะครับวันนี้เราจะดีไซน์ที่ทางรองแล้วกันนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถนนของเรา อัตราการยกโค้งสูงสุดอยู่ที่ 0.08 นะครับค่า friction ที่จะใช้ก็คือ 0.11 รัศมีความโค้งนะครับไม่ต่ำกว่า 250ทีนี้เราก็ต้องไปหาตรงนี้นะครับ R ได้แล้วนะครับ R ว่าเท่าไหร่ นะครับ เราจะต้องหาอีกตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า จุด ความยาวของโค้งตัวนี้นะครับ ความยาวโค้งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเขียนแบบนะครับสิ่งที่ได้จาก PI ก็คือเราต้องหาค่า PC ก็คือจุดเริ่มโค้ง แล้วก็จุด PT นะครับ PC ก็คือ PC ก็คือตัว PI นะครับลบด้วย T ก็คือตัว T ตัวนี้ นะครับ PT นะครับก็คือจุด PC บวกด้วยความยาวโค้งตัวนี้ก็จะเป็น PT ตัวนี้นะครับมันจะได้เป็นกม.แล้วก็รัศมีโค้งตัวนี้เราไปเขียนในแบบนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือค่า m นะครับ m เนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาเราเข้าโค้งมานะครับ มันจะต้องมีระยะที่รถเนี่ยสามารถมองเห็นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเขาเรียกว่าสามารถที่จะหยุดได้ทันถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือเราต้องเปิดพื้นที่โล่งเท่าไหร่นะครับจาก CL ถนนก็คือค่า M นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำการ คำนวณนะครับในเรื่องของเราใช้ทางรองนะครับเอาค่าพวกนี้นะครับไปคำนวณก็คือหาค่า R มาแล้วก็หาพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้เพื่อการเขียนแบบแล้วก็หาระยะ M นะครับโดยหาสิ่งที่เราเรียกว่า SSD ก็คือระยะหยุดโดยปลอดภัยนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูความเร็วทางกฎหมายนะครับทีนี้เราก็เลือกตามโค้ดเลยนะครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่วันนี้เราจะออกแบบ ชุมชนเมืองนะครับอันนี้ตามประกาศกระทรวง คมนาคมนะครับ อัตราความเร็ว นะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างในการออกแบบนะครับ ก็ความเร็วเราออกแบบทางรองยกโค้งนะครับตามอันนี้นะครับตามอันนี้ นะครับ80 0.8 0.11 นะครับเข้าโค้งต้องไม่ต่ำกว่า250นะครับทีนี้ R ค่า R นะครับเราก็ใช้สูตรนี้นะครับในการคำนวณออกมานะครับ R เท่ากับ V square 127 E บวก F นะครับ E ก็คือใช้เต็มแม็กเลยคือ 0.08 friction นะครับใช้ตามนี้นะครับ 0.11 นะครับ V square นะครับก็คือดีไซน์ทางรองก็คือ 80 ดังนั้นออกมาก็คือ 263.8 นะครับทีนี้เราก็เอา 263.8 นะครับตรงนี้ 283.8 นะครับไปคำนวณนะครับไปเขียนนะครับเอาลองไปขึ้นรูปนะครับทีนี้เราก็วัดเดลต้า นะครับ วัดเดลต้าของเรานะครับ R เท่ากับ213นะครับมุมก็คือ30องศานะครับ ทีนี้เราก็มาหาค่า T นะครับค่า T ก็คือ R tan square delta ส่วน2นะครับ ค่า L นะครับค่า L ก็คือระยะนี้นะครับ length of curve นะครับก็คือ pi r delta 180นะครับค่า e นะครับก็คือตรงนี้แล้วก็ค่า m นะครับก็คืออันนี้ ก็ถ้าแทนสูตรตามนี้นะครับทีนี้เราก็แทนสูตรเข้าไปนะครับ T ได้เท่ากับ 71.1 L คือความยาวโค้งนะครับได้เท่ากับ 138.82 LC คืออะไรนะครับก็คือ ระยะจากจุด PI ไปถึงจุด PT ลองคอร์ดนะครับเดี๋ยวจะมีการแบ่งคอร์ดอันนี้แต่ในการเขียนในการออกแบบนะครับเราจะใช้ค่า L ก่อนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสำรวจเขาค่า E สิ่งที่ต้องการคือค่า M นะครับคือตัวนี้เพื่อจะหาระยะที่เราจะต้องเว้นว่างนะครับ เพื่อให้ ระยะการมองเห็นเนี่ยนะครับปลอดภัยนะครับก็คือค่า M ก็คือเราก็ต้องเปิดนะครับ จาก CL ถนนเนี่ย มากกว่า9เมตรนะครับ 9.04 9.040 เมตรนั่นเอง นะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับ เราหาโค้งนะครับ PI นะครับเหมือนที่บอกเนี่ยจุดตัดก็คือ2บวก500นะครับลบด้วย T นะครับ T เราหามาแล้วนะครับได้ 71.10 นะครับ11ก็ประมาณ 2428.913 นะครับเพราะฉะนั้น stay ก็อยู่ประมาณ2บวก4 428.91 นะครับ ค่า PC ก็คือ2บวก 428.91ต่อไปค่า PT ก็คือตัวนี้นะครับก็คือค่า PC นะครับ2428 ตัวนี้นะครับบวกด้วยค่า L L เท่าไหร่ครับ 138.82 นะครับ ตัวนี้ก็3ตำแหน่งนะครับก็ station 2นะครับก็คือตัวนี้ได้2บวก567.82 ตัวนี้เราไปเขียนแบบนะครับเขียนแปลน นะครับทีนี้ในแปลนก็จะมี cross section นะครับถนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีดินนะครับแล้วก็มีโครงสร้างถนนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถตัดตามยาว นะครับตามกม.ต่างๆก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนตอนนี้เราได้แล้วค่า M ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูค่า SSD นะครับมาเช็คดู SSD นะครับ SSD เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ครับ SSD ก็คือระยะมองเห็นโดยปลอดภัยนะครับ ก็คือ 0.278 VT นะครับตัวนี้ก็คือระยะตัดสินใจนี่คือระยะเบรกนะครับระยะเบรกก็คือ V square หารด้วย204นะครับ F บวกลบ G นะครับ ทีนี้ที่เราออกแบบก็คือ 80 นะครับ T ก็คือระยะเวลาในการตัดสินใจ F 0.35 นะครับ G เท่ากับ 0 นะครับ G เท่ากับ0เพราะว่าเป็นทางลาบนะครับเป็นทางลาบ ดังนั้น นะครับ ถ้าเป็นทางลาบก็คือ G เท่ากับ0แต่ถ้าเป็นทางลงเนี่ย G เป็นบวกนะครับระยะ SSD ก็จะมากขึ้น นะครับ ทีนี้ เราก็คำนวณนะครับ SSD ก็คือระยะหยุดนะครับ V เท่ากับ S ส่วน T นะครับระยะหยุดก็คือ V คูณ T นั่นเองนะครับ V 80นะครับคูณด้วย 0.278 นะครับ ตัวนี้เป็น V ตัวนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ พอเราคูณด้วย 0.278 นะครับ คูณด้วย 2.5 ตัวนี้จะออกมาเป็นเมตรนะครับเป็นสูตรสำเร็จนะครับที่ใส่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคูณออกมาเป็นเมตรนะครับเพราะว่าระยะการตัดสินใจนะครับเป็นวินาที นะครับเพราะฉะนั้น S เท่ากับ V คูณ T นะครับ V ก็คือ M V ก็คือ V อะไรครับก็คือ M ก็คือระยะทางหารด้วย เวลานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำให้เป็น ไอ้นี้กิโลนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นเมตรต่อวินาที เมตรต่อชั่วโมงตัวนี้ก็ทำเป็นเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับตัวนี้ได้ออกมาเป็นเมตรนะครับแล้วก็ v square 80 ยกกำลัง2หารด้วย254 0.35 นะครับกรณี g เท่ากับ0เพราะฉะนั้นระยะหยุดโดยปลอดภัยก็คืออยู่ที่ 127.6 นะครับ 127.6 ตัว 127.6 นะครับเราไปเทียบอะไรบ้างนะครับ เราไปเทียบกับตัวนี้นะครับ S นะครับ S ที่เราคำนวณนะครับก็คือ130นะครับ L ที่เราคำนวณเท่าไหร่ครับ L ที่เราคำนวณ 138.82 นะครับ L ไอคือตัว length of curve นะครับ length of curve ก็คือตัวนี้ L นะครับ L ก็คือ 138.82 นะครับ L ก็คือ 138.82 เราก็ดูเพราะฉะนั้น S ตัวนี้นะครับ S น้อยกว่า L ก็คือใช้สูตร M ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทน M เข้าไปนะครับก็คือ S ก็คือ130นะครับระยะS ก็คือ130นะครับ130หารด้วย 8R รัศมี 265.3 นะครับ ได้ระยะหยุดก็คือ 7.96 นะครับ 7.96 M ก็คือ 7.96 นะครับ M S น้อยกว่า L กรณีที่ 1 นะครับ M ก็คือ 7.96 ก็คือตีว่าประมาณ 8 เมตรนะครับดู M ที่เราคำนวณได้ ตัวนี้ 9 เมตรนะครับ แสดงว่าขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำที่ ตัวนี้ขั้นต่ำนะครับ 8 เมตร M ตัวนู้น M ที่เราคำนวณได้จากนู้นคือ 9 เมตรใช่ไหมครับแต่ M ที่เราคำนวณได้นี้คือ 8 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นขั้นต่ำนะครับที่ จะต้อง clearance นะครับของถ้าเราใส่เทียบกับระยะอยู่โดยปลอดภัยก็คือไม่น้อยกว่า 8 นะครับแต่ถ้าเราเคลียร์ได้ถึง 9 ก็ดีนะครับถ้าเป็นผมผู้ออกแบบผมก็จะเลือกยาวๆหน่อยก็คือ9นะครับ9 เมตรก็คือต่างไปแค่เมตรเดียวเองนะครับนะวิธีการวิเคราะห์นะครับทีนี้เราก็จะสามารถเขียนได้แล้วนะครับ PC นะครับเท่าไหร่ครับกม.แล้วก็ค่า PI กม.เท่าไหร่นี่เราเขียนในแบบแล้วก็ค่า PT กม.เท่าไหร่นะครับโดยระยะ E ต้องเท่ากับ 0.08 นะครับก็คือระยะยกโค้งนี้นะครับมันจะมีการยกโค้ง 0.08 ตัวนี้นะครับก็คือ E นะครับ 0.08 มีการยกโค้ง แล้วรถวิ่งด้วยความเร็วนะครับไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจนะครับในการเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของ V นะครับ E V ก็คือ อัตราความเร็วของรถนะครับต้องไม่เกินเท่าไหร่ E ก็คือการยกโค้งนะครับแล้วก็ SSD ก็คือระยะมองเห็นโดยปลอดภัยนะครับเอามาเชื่อมโยงกัน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA